สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อลาวพัฒนาของวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดเด้อ วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องนะครับ สิงหาสองห้าหกเจ็ดเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งงวดวันที่สิบเก้าพี่น้องงวดวันที่สิบเก้า สิงหาหลุดพี่น้องเอ้ยหลุดจดบ่มีบอลสิหลุดพี่น้องบ่มีจักโตเลยเลขนะ หลุดคักหลุดแน่ถ้าขอให้เดินมาทางเฮาถือแน่นอนพี่น้องนะครับ ทุกสำนักทุกเกจิอาจารย์ครับผมเนาะครับเนาะ พี่น้องครับมาเอากันใหม่ทดลองกันใหม่พี่น้องพอใจดีก็พยายามพลิกแพง หาสูตร มาให้ทางช่อง บ่ให้ลืมพ่อใจดี ให้เขามาเบิ่งทางช่องพ่อใจดีให้มันหลายที่สุดอาจารย์ได้ดีอาจารย์ได้ดังสูตรได้เก่งๆสูตรได้มันหมานสูตรได้ เฮงๆพ่อใจดีก็เสียเอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องนะครับพี่น้องครับเอาวันที่วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดนี่พี่น้องนะครับวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดให้มาตามแนวทางพ่อใจดีเด้อ แนวทางพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะวันพุธ วันที่ยี่สิบเอ็ดลดเอาง่ายๆวันที่ วันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดสค หกเจ็ดสคหกเจ็ดลาวพัฒนา ลาวพัฒนา พ่อใจดีเด้อ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับมาเบิ่งลาวพัฒนาพ่อใจดี สิไปได้สวยสิไปได้งามบ่หรือสิหลุดอีกพี่น้องหลุดก็คือหลุดเข่าก็คือเข่านะพ่อใจดีนี่ครับ ขั้นเข่ากับเข่าให้มหาโหดพี่น้องขั้นหลุดก็หลุดแบบมหาโหดคือกัน <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งวิ่งบนล่างมีหยังพี่น้องเนาะ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่างพ่อใจดีพี่น้อง ห้า ห้ากับเจ็ดพี่น้อง พ่อใจดีวิ่งไปที่ห้ากับเจ็ดเด้อ ห้ากับเจ็ดพี่น้องครับผมมักกะจัดคัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดได้นะครับ ลูดไปที่ห้ากับเจ็ดพี่น้อง พ่อใจดีจับคู่ให้ หาคู่พี่น้องบ่ให้หลายพี่น้อง บ่ให้หลายเด็ดขาดเลยนะครับ เข้ากับเข้าบ่เข้ากับบ่เข้าพี่น้องนะครับ อ่า ก็เท่านั้นพี่น้องนะครับบ่เข้าก็คือหลุดไปเลย นะครับ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้าสาม ห้า สี่ เอาง่ายๆพี่น้อง บ่ต้องไปเอายากเอาซ่า เอาง่ายๆบ่ต้องไปเอายากเอาซ่าพี่น้อง นี่คือแนวทางของ พ่อใจดีพี่น้อง นะครับ มักเอาพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้สู่ผู้สู่คนพี่น้องนะครับทุกสำนักทุกอาจารย์แล้วแต่วิชาอาคมแล้วแต่ คณิตวิทย์เพิ่นสิเอาตัวใดไปบวกลบคูณหารเอาตัวใดสิไปพิจารณาเอาแนวทาง มาสู่รบตบมือกับ ทางหวยรัฐและหวยลาวพี่น้องนะครับเขาต้องหาสูตรหาวิธี หาทุกสิ่งทุกอย่างจากหลักแสนหลักหมื่นหลักร้อยหลักหลักแสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยเนาะเอามาพี่น้องเอามาบวกลบคูณหารจากตัวนั้นมาตัวนี้จากหลักร้อยมาใส่หลักแสนจากหลักแสนมาใส่หลักหมื่นแล้วแต่สิคำนวณแล้วแต่สิพิจแล้วแต่สิพิจารณาเนาะสูตรใดมันดี สูตรใดมันเด็ดสูตรใดมันเป็นตาหมาน จังค่อยเอามานำเสนอพี่เสนอน้องเฮ็ดแล้วชนกันสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามพุ่นเด้พี่น้องบ่ใช่แม่นง่ายๆเด้ เทื่อสิได้มาเป็นตัวเป็นตนให้พี่ให้น้องนี่บ้า ก็ว่ามันสุดยอดเจ็บหลังปวดแอวอยู่เด้พี่น้อง พ่อใจดีสิฟันเด้พี่น้องเด้อ พ่อใจดีสิฟันหยังวะติ พ่อใจดีมัก พี่น้อง สิฟันให้ตัวเดียว เด้อถ้าไม่มีห้าแสดงว่าผิดพี่น้อง นะครับ ซื้อหวยไม่ติดห้า ไม่ได้ตังค์นะครับลาวงวดนี้นะครับลาวงวดนี้ถ้าบ่มีห้าคือบ่ได้เงินเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดี นะครับ มีตัวเน้นอยู่ได้พี่น้องมีตัวเด็ดฟันให้อยู่ได้พี่น้อง อดใจรอสักครู่มีตัวเด็ดพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีจัดสามตัวให้จักชุดหนึ่งพี่น้องพี่น้องมักกะจัดกัดกะพานได้ นะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีจัดให้พี่น้องสามตัว หก ห้า หกห้าสามพี่น้องนะครับหกห้าสาม คือ ตัวหน้าลงทุนพี่น้องนะครับเนาะ ตัวที่น่าลงทุนตัวที่น่าไว้ใจได้พี่น้องนะครับเนาะ ไว้ใจได้พี่น้อง นะครับผู้ใด เอาไปลงทุนบ่เสียหายพี่น้องนะครับฟันธง นะครับฟันธงไปเลย นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเชื่อใจพ่อใจดีฟันธงไปเลยพี่น้องถ้าตามพ่อใจดีก็อัดไปเลย นะครับ มั่นใจเชื่อใจพ่อใจดีพี่น้อง ก็ตาม บ่มั่นใจบ่เชื่อใจก็ผ่าน คันผ่านแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์พอใจดีก็ขอให้ร่ำให้รวยให้เบิดหนี้เบิดสิน อย่าศาสตร์นี้ก็อย่าให้จนอย่าให้ทุกข์อย่าให้ลำบากให้มีแต่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอพ่อใจดีไว้แคปหน้าจอพ่อใจดีไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนี้แล้วพี่น้องสำหรับคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ